Sunset 22 วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปที่ลานกลางเต็นท์ and คาเฟ่นั่นเองครับที่ Sunset 22 พิกัดก็จะอยู่ที่อำเภอสีคิ้วนครราชสีมานั่นเองครับผม จากในตัวเมืองนครราชสีมา ใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมงโดยประมาณ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่นี่คือ Sunset 22 จุดพักผ่อนสุดชิลกลางธรรมชาติ และลานกลางเต็นท์ที่มีทั้งคาเฟ่บรรยากาศดี ที่สามารถชมวิวได้รอบทิศทาง สายถ่ายรูปห้ามพลาดเลยทีเดียว สำหรับสายกางเต็นท์มารอชมพระอาทิตย์ตก หรือจะนอนดูดาว ชมหมอกยามเช้าก็เป็นจุดที่น่าสนใจในจังหวัดนครราชสีมาอีกที่หนึ่งเลยทีเดียว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มีตัวช่วยดีๆสำหรับคนที่ขับรถไปเที่ยวบ่อยๆ ยาสมุนไพร ND คุณสำลิดครับผม ช่วยในเรื่องปวดเมื่อย ปวดหลังปวดเอว และลดการอักเสบในร่างกายทำให้ผมเวลาไปเที่ยว จะปีนเขาหรือจะยกของหนักกังวลกับเรื่องปวดหลังอีกต่อไป
ไม่ต้อง
และนี่คือ